เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นตลิ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยาที่พังถล่มลงไปทำให้โรงจอดรถของโรงเรียนที่อยู่ตรงนั้นไหลไปด้วยแล้วรถที่จอดอยู่เป็น10คันครับจมน้ำหายไปเลยไปดูคลิปนี้น่าตกใจมากครับ กลางวันแสกๆครับ
ค่ะ
น่ากลัวนะคุณเว้นไฟ
เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเลยอะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดนะครับของโรงเรียนวัดธรรมามูลตำบลธรรมามูลอำเภอเมืองชัยนาทครับจะเห็นนาทีของโรงจอดรถโรงเรียนที่อยู่ติดกับริมตลิ่งแม่น้ำเจ้าพระยาทรุดตัวนะครับ รถยนต์3คันมอเตอร์ไซค์5คันจักรยานอีก5คันที่จอดอยู่ตรงนั้นจมลงน้ำไปด้วยเลยครับ หลังเกิดเหตุหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบแพริมน้ำของวัดลอยออกไปจากฝั่งได้รับความเสียหายไปด้วยนี่แพนะครับ ขณะที่โรงจอดรถของโรงเรียนทั้งหลังที่เห็นเมื่อสักครู่เนี่ยพังลงไปในน้ำขณะที่กุฏิของวัดสำหรับทำพิธีลอยอังคารเป็นอาคารลักษณะแบบอาคารไม้น็อกดาวน์ครับ
ค่ะ
ก็จมลงไปเหมือนกันความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยไม่ต่ำกว่า3ล้านบาทเนี่ยให้ดูภาพมุมสูง
โอ้โฮ
นี่เห็นไหมฮะทั้งแพที่หลุดออกไป ทั้งโรงจอดรถนะครับ แล้วก็พื้นที่ของวัดด้วยเอาไว้ทำพิธีลอยอังคาร ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์นางมายุราส้มแก้วบอกว่าตอนนั้นเนี่ยชาวบ้านกับพระกำลังทำพิธีลอยอังคารกันอยู่เลยแล้วก็ได้ยินเสียงดังเปรี้ย
ค่ะ
จากนั้นโครมก็เลยหันไปดูครับเห็นว่าต้นไม้เนี่ยโค่นไปทับกับอาคารโรงจอดรถแล้วดินก็เริ่มสไลด์ตนก็เลยรีบไล่คนแถวนั้นให้ออกจากพื้นที่ก่อนที่ตัวเองจะวิ่งหนีตายไปเหมือนกัน นี่เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ
โอ้
ดูต้นไม้สิเนี่ย
โฮมันล้มลงไปหมดเลยนะคะ
นี่คือถล่มซ้ำไอ้ภาพแรกที่เราเปิดนี่คือถล่มไหลไปแล้วครึ่งหนึ่งอันนี้คือถล่มซ้ำต้นไม้เห็นไหมฮะทับกับหลังคาจอดรถเลยบอกว่าไอ้โรงจอดรถทั้งหมดเนี่ยไปหมดเลยทั้งแถบเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ขณะที่นายคำรณอิ่มเนยรักษาราชการแทนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชัยนาทบอกว่าเบื้องต้นได้กันพื้นที่บริเวณนี้เป็นพื้นที่ห้ามผ่านและประสานทางหลวงชนบทว่าจะมีผลกระทบกับโครงสร้างอื่นๆไหมเพราะว่าบริเวณตรงนั้นเนี่ยอยู่ใกล้กับวัด
ค่ะ
อยู่ใกล้กับโรงเรียนด้วย ก็หวั่นกันนะครับว่าเอ๊ะถ้าตลิ่งทรุดมากกว่านี้ แล้วโรงเรียนเนี่ยจะเป็นยังไงเด็กๆจะอันตรายไหม
ค่ะ
ถ้าเกิดเดี๋ยวตรวจสอบเสร็จปุ๊บถ้าไม่อันตรายอะไรปลอดภัยแล้วก็จะเปิดให้ชาวบ้านสัญจรกันต่อไปขณะเดียวกันตอนนี้กู้ภัยได้ดำน้ำลงไปเพื่อประเมินทรัพย์สินนะครับที่จมลงไปส่วนสาเหตุน่าจะมาจากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำประกอบกับดินแถบนี้มีการสไลด์อยู่ก่อนแล้วก็เลยสไลด์ได้ง่ายนั่นเองครับ